มาดูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะนี่ สวยงามมากค่ะพี่น้องจ๋า ดูค่ะ ร้านเขานะคะ อันนี้ สวยงามค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห สวยมาก ป๊าด ดูสิ นะ นะ สวยมากเลย โอ้โห สวย เอาอีกสักรอบหรือไง
จะเอาอีกรอบ
อืม เนี่ย วันนี้มาช้อปปิ้งกันนะคะ พี่น้องจ๋า มากับแม่บ้าน Danmark ค่ะ ไปช้อปปิ้งด้วยกันนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ปิ้นค่ะ โอ้ แม่บ้าน Danmark ทำอะไร
โอ้เราต้องไปเลี้ยวตรงนั้นมันไม่มีที่
เออ เอาใหม่ นี่
บินกันนะคะ
อันนี้ทางเข้า สวยงามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ
ใกล้จะคริสต์มาสแล้ว
วันนี้มาช้อปปิ้งนะคะ พี่น้องจ๋า นี่มาดูค่ะนี่ เขาจัดคริสต์มาสไว้สวยมากเลยค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะ ดูค่ะพี่น้องจ๋ากวางค่ะ กวางน้อย สวยงามมากค่ะ มาดูดาวสวยๆนะคะ พี่น้องจ๋านี่คริสต์มาส นี่ มาดูกวางน้อยค่ะพี่น้องจ๋านี่ นี่ จอดเลยตัวนี่ โอ้ยสวยมากเลย
จอดไม่ได้รถ
ตอนนี้ขับรถกลับบ้านกันแล้วนะคะพี่น้อง เพราะว่าได้ของเต็มตะกร้าเต็มรถแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังกลับบ้านกันค่ะพี่น้องจ๋าดูนี่สองคน แม่บ้าน Danmark กับยายอิทกลับบ้านแล้วค่ะ หมดหมดตังค์แล้วค่ะ
กลับบ้านเออหมดตังค์เยอะแล้ว
หมดตังค์แล้ว ตอนนี้กลับบ้านกันแล้วค่ะ นี่ กำลัง กำลังขับรถกลับบ้านกันค่ะพี่น้องจ๋า
มืดแล้วเนี่ย Danmark
มืด มืดแล้ว เห็นไหมคะ
ไปไหนถ้าไม่มืดไม่กลับบ้านแล้ว
ไม่กลับบ้าน <laughs> ไม่ครบสามบ้านไม่กลับบ้านอะไรนะ เขาว่าอะไรนะ เนี่ย
คนหลายบ้านเหรอ
เขาไม่ <laughs> ไม่ใช่คนหลายบ้าน <laughs> เนี่ย
ไม่ใช่ค่ำไหนนอนนั่นนะอันนี้ค่ำค่ำแล้วต้องกลับบ้าน
ไม่ใช่ ต้องกลับบ้านตีหนึ่งตีสองตีห้าก็ต้องกลับบ้าน <laughs> จ้ะมืดนะเนี่ย โอเคนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ ตอนนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนี่ <laughs> มองไม่เห็นหน้า คนทั้งคนขับทั้งคนนั่งข้างๆเลยค่ะเพราะมันมืดค่ะพี่น้องจ๋า
มืด ดึกแล้ว
ขอบคุณมากนะคะ มาดูค่ะพี่น้องจ๋านี่ บ้านเขาสวยมากเลยเขาจัด สวยมากเลยค่ะพี่น้อง